ทิก้าร้องเหรอทิก้าเป็นอะไรไหม เมื่อกี้ หนูก็ว่าอยู่หนูลืมอะไรหนูไปแอบดูตรงกระเป๋าเสื้อผ้าเช็ดหน้ามันหาค่ะโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแค่ผ้าเช็ดหน้าหายเองไม่เป็นไรนะพี่อะมีเยอะ นั่นเป็นของพี่นี่คะหนูใช้ไม่ได้ ไม่ต้องร้องนะค่ะ เดี๋ยวพี่ไปถามแม่ก่อน ฮะผ้าขาดผ้าเน่าโอ้โห โอ้ยอุ อุยอุจจาระเสร็จแล้วไหนไปหยิบ กระดาษหน่อย <gasps> กระดาษหมดแล้วอย่างนี้เราจะออกไปยังไงอะ เฮ้ยโธ่ เฮ้ยทิชชู่หมดไหนฉันยังไม่สำรองอยู่ไหน ตรงตรงเชลฟ์มันก็ไม่มีแล้วด้วยโอ้โห แม่ แม่มีผ้าเช็ดหน้าไหมคะ ไม่มีแล้วลูกแต่แม่รู้แค่ว่านี่อะชุดมันเน่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ขาดตัวหนึ่งลูกแม่จะไปซื้อ ซื้อผ้าเช็ดตัวที่ไหนอะลูก อืม ใครก็ได้ลูกทีไปหาพ่อทีลูก โอเคค่ะแม่ พ่อเป็นไรนะ พ่อคะมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย ทิชชู่หมดลูก พ่อคะก็มันอยู่ตรงชิวอะค่ะไม่มีแล้วลูกมันหมดหมดเลย <gasps> พี่นิชาคะทำยังไงดีเฮ้ย ทิชชู่หมดผ้าเช็ดหน้าหาย ชุดขาดตัวหนึ่งเอ้ยผ้าเช็ดตัวขาดตัวหนึ่ง ผ้าเช็ดตัวตัวหนึ่งเน่าตัวหนึ่งเฮ้ยที่ไหนมีแล้ว เตรียมอาหารมาให้ละเอ้ยเย็นแล้วเนี่ยไปหาพี่นิชาก่อนปิ้ง ว่าไงล่ะฮะพี่นิชา ว่าไงล่ะ ทำไมถึงมาเนี่ย ผมรู้นะฮะว่า ร้านไหนอ่ะ มีของพวกนั้นฮะ ของเหรอ ใช่แล้วฮะ แล้วร้านอะไรอ่ะผมเจอร้านหนึ่งฮะร้านผ้าทิชชู่ฮะผ้าทิชชู่อะฮะ ร้านผ้าทิชชู่น่ะเหรอก็เจ๋งนะแต่ชื่อร้านแปลกไปหน่อยนะไม่แปลกเลยฮะเพราะในร้านมันมีผ้าเช็ดหน้าขายมีทิชชู่ขายมีผ้าขายด้วยฮะ อย่างเจ๋งใช่แล้วค่ะแล้วแล้วรออะไรกันอยู่ล่ะก็ไปกันสิ นั่นสิคะแล้วพี่แต่งตัวอาบน้ำยังยังเลยแต่ พ่อจะออกไปยังไงพ่อไม่มีทิชชู่นะลูก เออนั้นไปซื้อกันไหมล่ะพ่อจะได้ออกจาก ห้องน้ำได้ <laughs> พ่อตลกจริงๆไปกันเถอะวับกันเลยสามสองแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะอาหารที่ผมเตรียมไปช่างมันเถอะแมงสาบกินก็แมงสาบกินไปวับกันสามสองตึงโอ้โห พี่มีเงินเยอะจังเลยฮะเปล่าหรอกพี่ไม่ได้มีเงินหรอกนะแต่พี่ไปขโมยของแม่กับของพ่อมาเนี่ยพี่ขโมยมาจากแม่ส่วนนี้พี่ขโมยมาจากพ่อเองฮะจริงเหรอคะจริงเหรอฮะใช่แล้วพี่จะเอาเงินมาซื้อผ้า โอ้ แต่ก็ยังดีหน่อยนะได้ซื้อผ้าเช็ดตัวให้แม่ใหม่ด้วยใช่แล้ว นี่ร้านนี้ร้านอะไรอ่ะ เขาบอกว่าร้าน ผมอ่านไม่ออกค่ะเอ้าอ่านสิร้านผ้า อะไรผ้าอะไรอ่ะ เฮ้ย ผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าคะ ที่กล้าอ่านออกเขียนได้ด้วยเหรอเนี่ยเจ๋งหนูไม่ได้อ่านออกนะคะหนูดูเข้าไปในร้านอ่ะ มันเป็นแบบผ้าเช็ดหน้าเลยอะค่ะพี่ไปซื้อให้หน่อยได้ไหมเอาได้สิ แต่ทีหลังอะเวลาเพื่อนขออะน้องบอกไม่ให้นะทำไมล่ะคะ มันเป็นของใช้ส่วนตัว เหรอคะแต่หนูเอาไว้วางกับพื้นเล่นกับเพื่อนเวลาเล่นมอซ่อนผ้า เอาไปใช้ผ้าเช็ดหน้าทำไมล่ะสกปรกหมดเดี๋ยวก็ต้องมาถูหน้าถูตาอีกหนูอะก็เอาทิชชู่เล่นก็ได้ ใช้แล้วจะได้ทิ้งเลย แต่ให้ดีที่สุดเอิมใช้อย่างอื่นดีกว่านะ อือฮึหนูอยากได้ได้เลยจะเอาไหนดีนี่ รับอะไรดีคะ รับส้มตำปูปลาร้าไหมคะสามสิบบาทนะคะเฮ้ อะไรของคุณคะมัน ไม่ได้เป็นร้านส้มตำ หรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นร้านผ้าเช็ด หน้าค่ะอ๋อใช่แล้วค่ะดิฉันก็เล่นมุกหน่อยๆค่ะ หนูจะเอา สีเหลือง ไม่ดีกว่าสีขาว อันนี้ค่ะ กี่บาทเหรอคะ อ๋อสิบห้าบาทค่ะโอเคค่ะ อืมถูกจังเลย นี่ค่ะ ต้องใช้บัตรอย่างเดียวหรือเปล่าคะไม่ค่ะกรี๊ดเสร็จแล้วค่ะขอบคุณนะคะ เย้หนูได้ผ้าเช็ดหน้าแล้วอย่าเพิ่งไปถูหน้าถูตานะทำไมล่ะคะเอาไปล้างก่อนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาจับ จับผ้าแบบลูกค้าคนอื่นเพราะว่าอาจอยากจะรู้ไงว่าผ้ามันทำมาจากอะไรอะเหรอคะต้องเอาไปให้แม่ซักก่อนนะโอเคตอนนี้แม่กำลังซักอยู่เลยใช่แล้วไปซื้อผ้าเช็ดตัวให้แม่ดีกว่า อืมตัวไหนให้แม่ดีนะมันก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะใช่แล้วค่ะเหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ โอเคนั้นเอาตัวนี้ก็แล้วกันสองตัวค่ะ กี่บาทเหรอคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ สี่สิบบาทนะคะ จริงๆกี่บาทเหรอคะยี่สิบบาทค่ะ ถ้าซื้อสองผืนก็สี่สิบบาทนะคะอ๋อค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เย้ซื้อเสร็จแล้ว มาดูตรงนี้กัน นี่มันร้านขายอะไรฮะน่าจะขายทิชชู่นะคะเฮ้ยพี่ก้าเก่งสุดๆไปเลย ทำไมอ่านชื่อร้านออกอะ เปล่านะคะแค่ดูว่ามันเป็นร้านข้างในร้านมันมีทิชชู่ก็เลยคิดว่ามันเป็นร้านทิชชู่โหยังเจ๋งทีก้าเป็นเด็กวิเศษมาก ใช่แล้วสิคะ เอาแล้วแม่ค้าอยู่ไหนฮะ ไม่รู้หรือว่าแม่ค้าไป ปัสสาวะอุจจาระอยู่หรือไปกินทานข้าว เอิมน้องน้องจะไปซื้อเหรอ แม่เอ้ย พี่ <laughs> นิชาพ่อเขาจะไม่ได้ออกจากห้องน้ำนะคะถ้าพี่ไม่ซื้อทิชชู่อ่ะ อ๋อใช่แล้ว เอานี่ไงพ่อคะอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับรับอะไรดีไหมครับจะรับสติกเกอร์ที่สิบห้าบาทเอาไหมครับอ๋อ คุณไม่ใช่ร้านสติกเกอร์ใช่ไหมคะ คุณ ไม่ได้เป็นร้านสติกเกอร์นะคะเฮ้ยอ๋อเหรอฮะผมผมคิดว่าผมอยู่ในร้านสติกเกอร์ <laughs> เอิมพอจะมีทิชชู่แบบเอิมมีแกนทิชชู่อะแบบนี้มีไหมคะ มีแล้วครับเชิญทางนี้กับทางนี้เลยครับ ขอบคุณค่ะนี่ไง นี่ มานี่หน่อยน้องโอเคฮะ นี่เหรอฮะใช่แล้ว ชึบ เอาไปสองพอสามเถอะค่ะพี่เดี๋ยวมันหมดโอเค แล้วหนูจะเอาแบบนี้ได้ไหมคะพี่หนูจะเอาไว้ในห้องหนู ได้เลยสิ เอาไปสองอันได้ไหมฮะเอาได้สิ เอาไปเลยเดี๋ยวเอาอันนึงไปวางไว้ห้องทานข้าวห้องกินข้าวน่ะ นี่ค่ะกี่บาทเหรอคะ แล้วรวมทั้งหมดกี่บาทเหรอคะ เก้าสิบบาทฮะโอ้ โอเคนี่ค่ะขอบคุณครับ เย้ไปให้แม่กันวับกันเลยสามโอ้โห เมื่อไหรจะได้ออกจากชักโครกสักทีเนี่ย ผ้าขาดแล้วจะใช้อะไรเช็ดตัวแล้วเนี่ยอาบน้ำไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยหนึ่ง เอาแล้วเพียงไปเก็บเงินแม่ก่อนเงินพ่อกับเงินแม่ใส่รวมกันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมาให้แม่กัน นี่เดี๋ยวพี่ถืออันนี้ชึบเอาพี่อย่าเพิ่งใส่พี่อย่าเพิ่งใส่ โอเคโอเคดีนะ รีบรีบรีบ ชึบพึบ สมกันอ่ะถือถือถือ นี่เดี๋ยวไปหาแม่กัน แม่คะไม่ต้องกลัวแล้วนะคะหนูซื้อผ้าเช็ดตัวใหม่แล้วค่ะ <gasps> จริงเหรอลูก ขอบใจมากเลยลูก อันนี้อันนึงของพ่ออันนึงของแม่ เก่งมากเลยลูก มาหาซื้อให้แม่เหรอเนี่ย เก่งสุดๆไปเลย ขอบคุณค่ะ แล้วผ้าเช็ดหน้าของทีก้าล่ะ หนูก็ไปซื้อมาเหมือนกันค่ะ โอ้ แล้วของพ่อล่ะทิชชู่ของพ่อ <laughs> ติดอยู่ในห้องน้ำอ๋อ ซื้อมาเหมือนกันค่ะ ซื้อมาสามอันเลยอุ้ยทำไมไม่ซื้อมาร้อยกว่าอัน เฮ้ยแม่คะเราก็มาใหม่ได้ค่ะ ร้านมันอยู่ตรงข้ามเองตรงข้ามบ้านเราอะค่ะ ขอลูก พ่อคะ อืมกลิ่นเหม็นเหมือนอยู่กันนะเนี่ย ขอโทษลูก มีทิชชู่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะไม่มีอ่ะ ซื้อมาหนึ่งอันไม่พอนะลูกต้องซื้อมาหลายอันเลย เออ พ่อฮะ พ่อคะ หนูมีค่ะนี่ค่ะหยิบเหม็น ไปไปเลย พ่ออายไหน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทิชชู่เยอะมาก เอาอันนึงมาใส่ ตึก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  เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ เดี๋ยวใส่กดใส่ใส่ยังไม่ได้ใส่เลยจุ๊บ เย้ทิชชู่ออกมาแล้ว วิว ในที่สุดพ่อก็ทำได้ แล้วหนูก็มีทิชชู่ด้วยค่ะ ภาชนะก็มีด้วยเหรอลูก ใช่แล้วค่ะ เย้ ภาชนะจะเก็บให้ดีๆเลย ฮะส่วนนี้ก็วางไว้ตรงนี้ <laughs> เย้ ได้ผ้าเช็ดตัวใหม่แล้ว เย้ ได้ทิชชู่ใหม่แล้ว เย้ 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 ได้ผ้าเช็ดหน้าใหม่แล้ว พี่นิชาบายได้ยังบายได้แล้ว นั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วย บ๊ายบายค่ะ บายนะคะ ได้ผ้าเช็ดหน้าใหม่แล้วคราวหน้าเพื่อนห้ามแย่งอีกนะฮ่า